สวัสดีครับทุกท่าน ก่อนที่เราจะเริ่มพูดถึงเหรียญหายากวันนี้อย่าลืมกดสมัครรับข้อมูลช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารและเรื่องราวเหรียญสะสมหายากทุกชนิดถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่หลงใหลในประวัติศาสตร์เหรียญหรือมองหาโอกาสในการลงทุนที่น่าสนใจคุณมาถูกที่แล้วครับวันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปสู่ปี 1980 กับเหรียญ5 บาทที่ออกแบบเฉลิมฉลองครบรอบ48 ปีประสูติพระบรมราชินีนาถซึ่งถือว่าเป็นเหรียญที่มีความสำคัญทั้งทางประวัติศาสตร์และความหายากมาดูกันว่าเหตุใดเหรียญนี้ถึงเป็นที่สนใจของนักสะสมทั่วโลกเริ่มแรกเรามาดูรายละเอียดของเหรียญกันครับเหรียญ5 บาทปี 1980 นี้จัดทำโดยธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเป็นเกียรติแก่พระราชินีนาถสิริกิติ์เนื้อเหรียญทำจากโลหะผสมที่แข็งแรงและทนทานพร้อมลวดลายสวยงามที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์และความยิ่งใหญ่ของสถาบันพระมหากษัตริย์โดยด้านหน้าเหรียญประทับภาพพระบรมราชินีนาถในช่วงประสูติครบรอบ48 ปีส่วนด้านหลังออกแบบให้มีโลโก้ FAO พร้อมสัญลักษณ์เกษตรและอาหารซึ่งเป็นการสื่อสารถึงความสำคัญของการพัฒนาการเกษตรและโภชนาการของประเทศไทยในยุคนั้นเมื่อพูดถึงประวัติศาสตร์เหรียญนี้ไม่ได้ เป็นเพียงวัตถุสะสมแต่ยังสะท้อนถึงสภาพสังคมและเศรษฐกิจของประเทศไทยในช่วงปี 1980 ประเทศกำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาอุตสาหกรรมและการเกษตรเหรียญนี้จึงมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลองและการพัฒนาของประเทศในยุคนั้นนักสะสมมักจะสนใจเหรียญที่มีเรื่องราวเบื้องหลังเพราะเรื่องราวเหล่านี้ช่วยเพิ่มคุณค่าและความน่าสนใจให้กับเหรียญมากขึ้นในด้านของความหายากเหรียญ5 บาทปี 1980 รุ่นนี้ไม่ได้ถูกผลิตออกมาเป็นจำนวนมากเหมือนเหรียญที่ใช้หมุนเวียนทั่วไปความจำกัดในการผลิตทำให้มันกลายเป็นเหรียญสะสมที่ต้องตามหาหลายคนที่มีโอกาสพบเหรียญนี้ในสภาพสมบูรณ์ถือว่าโชคดีมากเพราะเหรียญที่อยู่ในสภาพเดิมหรือเนียมิ้นมักมีราคาสูงในตลาดสะสมความหายากนี้ไม่ได้หมายถึงแค่จำนวนเหรียญเท่านั้นแต่ยังหมายถึงสภาพและความสมบูรณ์ของลวดลายที่ยังชัดเจนอยู่การเก็บรักษาอย่างเหมาะสมจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักสะสมอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้เหรียญนี้น่าสนใจคือการออกแบบที่ละเอียดอ่อนด้านหน้าของเหรียญมีภาพพระบรมราชินีนาถที่แสดงถึงความสง่างามและความเป็นผู้นำขอบเหรียญมีลวดลายที่ละเอียดและซับซ้อนส่วนด้านหลังมีสัญลักษณ์ FAO ซึ่งเป็นองค์การอาหารและเกษตรของสหประชาชาติทำให้เหรียญนี้ไม่เพียงแค่เป็นเหรียญที่ระลึกแต่ยังมีคุณค่าในด้านการศึกษาและการวิจัยเกี่ยวกับการเกษตรของประเทศไทย เหรียญนี้จึงเหมาะสำหรับทั้งนักสะสมและนักวิชาการนักสะสมหลายท่านมักถามถึงวิธีการประเมินมูลค่าเหรียญสิ่งแรกที่ต้องพิจารณาคือสภาพเหรียญเหรียญที่ยังใหม่และไม่มีรอยขีดข่วนหรือความเสียหายมักมีมูลค่าสูงกว่าเหรียญที่มีรอยการเก็บรักษาเหรียญในซองพลาสติกหรือกล่องใส่เหรียญจะช่วยป้องกันการเสียหายอีกทั้งยังควรตรวจสอบความหายากของปีผลิตเนื่องจากเหรีย แต่ละปีมีจำนวนการผลิตต่างกันการผลิตในปี 1980 เป็นปีที่มีความสำคัญและถือว่าหายากเมื่อเทียบกับปีอื่นๆในตลาดสะสมเหรียญ5 บาทปี 1980 ครบรอบ 48 ปีประสูติพระบรมราชินีนาถรุ่น FAO สามารถมีมูลค่าตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่นบาทขึ้นอยู่กับสภาพและความสมบูรณ์ของเหรียญนักสะสมบางคนยินดีจ่ายสูงเพื่อให้ได้เหรียญในสภาพ near mint หรือ uncirculated เพราะถือเป็นการลงทุนที่มีคุณค่าในระยะยาวมูลค่าเหรียญยังสามารถเพิ่มขึ้นได้เมื่อเวลาผ่านไปโดยเฉพาะเมื่อเหรียญเหล่านี้เริ่มหายากและมีจำนวนจำกัดอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เหรียญนี้มีค่าคือเรื่องราวทางประวัติศาสตร์หลายคนชื่นชมเหรียญที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์เพราะเป็นสัญลักษณ์ของความเคารพและความรักชาติเหรียญ5 บาทปี 1980 จึงไม่ใช่แค่เงินแต่เป็นวัตถุที่บอกเล่าเรื่องราวของสังคมและวัฒนธรรมไทยในยุคนั้นนักสะสมจึงมองว่าเหรียญนี้มีคุณค่าทางจิตใจเท่าๆกับมูลค่าตลาดนอกจากเรื่องสภาพและประวัติศาสตร์แล้วการหาซื้อและสะสมเหรียญยังต้องอาศัยความรู้และความระมัดระวังนักสะสมควรศึกษาตลาดก่อนการซื้อเพื่อให้แน่ใจว่าเหรียญที่ได้มานั้นมีคุณภาพและเป็นของแท้การซื้อจากร้านค้าที่เชื่อถือได้หรืองานประมูลที่มีความน่าเชื่อถือจะช่วยลดความเสี่ยงในการได้เหรียญปลอมสำหรับผู้ที่สนใจการลงทุนเหรียญ5 บาทปี 1980 รุ่น FAO เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเพราะมูลค่าเหรียญมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตามกาลเวลาโดยเฉพาะเมื่อผู้คนเริ่มตระหนักถึงความหายากและความสำคัญของเหรียญการลงทุนในเหรียญสะสมจึงไม่ต่างจากการลงทุนในงานศิลปะหรือของสะสมอื่นๆที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นตามความต้องการของตลาดหลายท่านอาจสงสัยว่าเหรียญนี้เหมาะกับใครเหรียญ5 บาทปี 1980 FAO เหมาะกับนักสะสมที่ชื่นชอบเหรียญไทย ประวัติศาสตร์ไทยและการลงทุนในเหรียญหายากเหมาะกับผู้ที่ต้องการเก็บรักษาสิ่งที่มีคุณค่าและสามารถส่งต่อให้รุ่นต่อไปได้เหรียญนี้ยังเหมาะกับผู้ที่ต้องการศึกษาเกี่ยวกับสัญลักษณ์และศิลปะบนเหรียญไทยเพราะรายละเอียดลวดลายสะท้อนถึงความคิดสร้างสรรค์และฝีมือการออกแบบของยุคนั้นในตอนท้ายก่อนที่เราจะปิดวิดีโออยากจะบอกทุกท่านเกี่ยวกับมูลค่าเหรียญในปัจจุบันเหรียญ5 บาทปี 1980 ครบรอบ 48 ปีประสูติพระบรมราชินีนาถรุ่น FAO มีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 3,000 10,000 บาทขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญที่สมบูรณะ แบบหรือใกล้เคียง uncirculated สามารถมีราคาสูงกว่านี้ได้อีกนักสะสมหลายท่านยินดีจ่ายเพื่อได้เหรียญที่มีความพิเศษและหายากสำหรับผู้ชมทุกท่านที่สนใจอย่าลืมตรวจสอบเหรียญของคุณว่ามีรุ่นและปีที่ถูกต้องหรือไม่และถ้ามีโอกาสพบเหรียญในสภาพดีถือว่าคุณโชคดีมากเพราะเหรียญเหล่านี้ไม่ค่อยพบในสภาพสมบูรณ์การเก็บรักษาอย่างเหมาะสมจะช่วยให้คุณสามารถรักษามูลค่าเหรียญได้อย่างยาวนานสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบหากคุณสนใจเหรียญสะสมอื่นๆอย่าลืมกดสมัครรับข้อมูลเพื่อไม่พลาดเรื่องราวเหรียญหายากในอนาคต ราจะพาคุณไปสำรวจโลกของเหรียญสะสมที่น่าตื่นเต้นและมีคุณค่าตลอดเวลา เมื่อเราพูดถึงเหรียญ5 บาทปี 1980 FAO สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือเรื่องราวของนักสะสมหลายคนเล่าว่าเมื่อพวกเขาเริ่มเก็บสะสมเหรียญไทยในยุค 70S และ 80S เหรียญครบรอบประสูติพระบรมราชินีนาถมักจะเป็นเหรียญแรกๆที่พวกเขาสนใจเพราะไม่เพียงแต่มีความสวยงามแต่ยังสื่อถึงความผูกพันกับประวัติศาสตร์ชาติและวัฒนธรรมไทยการสะสมเหรียญจึงไม่ใช่แค่การเก็บเงินแต่เป็นการเก็บเรื่องราวความทรงจำและสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจในชาตินักสะสมรุ่นเก่าเล่าว่าในสมัยก่อนการหาซื้อเหรียญเหล่านี้ต้องอาศัยความอดทนและการ ติดตามข่าวสารจากตลาดเหรียญหรือร้านค้าเฉพาะทางทำให้ทุกเหรียญที่ได้มาเป็นของมีค่าทั้งทางใจและมูลค่าอีกสิ่งที่น่าสนใจคือวิธีสังเกตเหรียญแท้เหรียญ5 บาทปี 1980 FAO มีเอกลักษณ์เฉพาะที่สามารถตรวจสอบได้เช่นลวดลายพระบรมราชินีนาถที่ด้านหน้าต้องมีความละเอียดและชัดเจนขอบเหรียญเรียบและมีลวดลายที่สม่ำเสมอส่วนด้านหลังโลโก้ FAO ต้องตรงตามต้นฉบับไม่เบี้ยวหรือผิดตำแหน่งเหรียญปลอมมักจะมีความไม่สมบูรณ์ในรายละเอียดเล็กๆเหล่านี้การเรียนรู้วิธีตรวจสอบเหรียญแท้จึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักสะสมมือใหม่นอกจาก นั้นเรื่องคุณค่าทางการลงทุนของเหรียญนี้ก็น่าสนใจมากเหรียญที่อยู่ในสภาพดีหรือ near mint มีแนวโน้มราคาสูงขึ้นทุกปีโดยเฉพาะเมื่อจำนวนเหรียญในตลาดเริ่มลดลงและนักสะสมรุ่นใหม่เริ่มตระหนักถึงความสำคัญของเหรียญรุ่นพิเศษเหรียญนี้จึงเหมาะสำหรับการเก็บเป็นสินทรัพย์ทางเลือกที่สามารถส่งต่อให้ลูกหลานได้การสะสมเหรียญไม่ได้เป็นเพียงงานอดิเรกแต่ยังเป็นการลงทุนในระยะยาวที่น่าสนใจมากเพราะเหรียญเหล่านี้มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์สัญลักษณ์และมูลค่าเชิงเศรษฐกิจสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยสะสมเหรียญการเริ่มต้นกับ เหรียญ5 บาทปี 1980 FAO เป็นทางเลือกที่ดีเพราะนอกจากจะมีเรื่องราวประวัติศาสตร์แล้วยังมีคุณค่าทางจิตใจเหรียญที่สะสมไว้นานๆจะกลายเป็นสิ่งที่มีความหมายสำหรับตัวคุณเองและครอบครัวนักสะสมบางคนยังนำเหรียญไปศึกษาลักษณะโลหะและวิธีการผลิตในยุค 80S ซึ่งเป็นข้อมูลที่มีคุณค่าสำหรับการวิจัยและการศึกษาในอนาคตในเรื่องของตลาดเหรียญสะสมปัจจุบันเหรียญ5 บาทปี 1980 FAO ยังเป็นที่ต้องการสูงนักสะสมหลายคนให้ความสนใจเหรียญในสภาพ near mint และ uncirculated เพราะถือเป็นเหรียญที่ยังคงความสวยงามเหมือนวันแรกที่ผลิต ต่อมีการประมูลเหรียญรุ่นนี้บ่อยครั้งทั้งในไทยและต่างประเทศราคาที่เห็นในตลาดอาจอยู่ระหว่าง 3,000 ถึง 10,000 บาทหรือมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับสภาพและความสมบูรณ์ของเหรียญการประมูลสูงสุดมักเกิดขึ้นเมื่อมีนักสะสมเฉพาะกลุ่มสนใจเหรียญพิเศษอีกมุมหนึ่งที่นักสะสมควรทราบคือการเก็บรักษาเหรียญอย่างถูกวิธีการใช้ซองใสหรือกล่องเก็บเหรียญเฉพาะจะช่วยรักษาสภาพและป้องกันการเกิดรอยขีดข่วนหรือความหมองของโลหะเหรียญที่เก็บไว้อย่างเหมาะสมจะรักษามูลค่าและสภาพได้ยาวนานขึ้นการดูแลเหรียญอย่างถูกวิธีจึงเป็นสิ่งที่นักสะสม มืออาชีพไม่ควรมองข้ามสำหรับผู้ชมที่สนใจเรื่องการลงทุนและมูลค่าเหรียญในระยะยาวเหรียญ5บาทปี 1980 FAO ถือว่าเป็นเหรียญที่คุ้มค่าเพราะนอกจากจะมีความหายากแล้วยังมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และศิลปะการออกแบบที่สวยงามการสะสมเหรียญเหล่านี้สามารถสร้างความภาคภูมิใจและยังมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปนักสะสมหลายคนที่เริ่มสะสมตั้งแต่ยุค 80S หรือ 90S ปัจจุบันสามารถเห็นมูลค่าเหรียญเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวสุดท้ายอยากจะเน้นย้ำถึงคุณค่าทางประวัติศาสตร์และศิลปะของเหรียญ5บาทปี 1980 FAO ไม่ใช่แค่เงิน นอกแต่เป็นสัญลักษณ์ของความรักชาติความเคารพต่อพระมหากษัตริย์และความสำเร็จของการพัฒนาประเทศในยุค 80S การสะสมเหรียญเหล่านี้ไม่เพียงแต่เพิ่มมูลค่าแต่ยังเพิ่มความรู้ความเข้าใจและความผูกพันกับวัฒนธรรมไทยก่อนจะจบวิดีโออย่าลืมอีกครั้งครับว่ามูลค่าเหรียญในปัจจุบันสำหรับเหรียญ5บาทปี 1980 FAO อยู่ประมาณ 3,000 10,000 บาทหรือมากกว่านั้นหากอยู่ในสภาพ near mint หรือ uncirculated การถือครองเหรียญเหล่านี้ถือเป็นการลงทุนที่ดีและมีคุณค่าในระยะยาวนักสะสมที่สนใจควรตรวจสอบสภาพเหรียญและแหล่งซื้ออย่างรอบคอบ เพื่อให้ได้เหรียญแท้และมีคุณภาพขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบวิดีโอหากคุณสนใจเรื่องราวเหรียญสะสมอื่นๆอย่าลืมกดสมัครรับข้อมูลช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวเหรียญหายากและข่าวสารการประมูลในอนาคตเราจะพาคุณไปสำรวจโลกของเหรียญสะสมที่น่าตื่นเต้นและมีคุณค่าตลอดเวลาการสะสมเหรียญไม่ได้เป็นเพียงงานอดิเรกแต่ยังเป็นการลงทุนในสิ่งที่มีคุณค่าและสามารถส่งต่อให้รุ่นต่อไปได้จะเหรียญสะสมอื่นๆอย่าลืมกดสมัครรับข้อมูลเพื่อไม่พลาดเรื่องราวเหรียญหายากในอนาคตเราจะพาคุณไปสำรวจโลกของเหรียญสะสมที่น่าตื่นเต้นและมี คุณค่าตลอดเวลา เมื่อเราพูดถึงเหรียญ5บาทปี 1980 FAO สิ่งที่น่าสนใจมากขึ้นคือเรื่องราวของตลาดเหรียญสะสมในประเทศไทยในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาเหรียญรุ่นพิเศษเหล่านี้กลายเป็นสิ่งที่นักสะสมทุกคนต้องตามหาตลาดเหรียญสะสมไทยมีความแตกต่างจากตลาดต่างประเทศ ตรงที่นักสะสมส่วนใหญ่ไม่เพียงแค่สนใจมูลค่าแต่ยังให้ความสำคัญกับประวัติศาสตร์และเรื่องราวของเหรียญนักสะสมบางคนที่เริ่มสะสมเหรียญไทยตั้งแต่ยุค 70S และ 80S เล่าว่าการหาซื้อเหรียญ5บาทรุ่นครบรอบประสูติพระบรมราชินีนาถ FAO นั้นแทบจะเป็นภารกิจลับเพราะเหรียญเห ล่านี้ไม่ได้อยู่ในหมุนเวียนทั่วไปนักสะสมต้องเฝ้าติดตามร้านเหรียญงานประมูลหรือแลกเปลี่ยนกับเพื่อนนักสะสมเพื่อให้ได้เหรียญในสภาพที่ดีที่สุดในด้านศิลปะการออกแบบเหรียญ5บาทปี 1980 มีความพิเศษมากด้านหน้าของเหรียญแสดงภาพพระบรมราชินีนาถในช่วงประสูติครบรอบ 48 ปีลวดลายละเอียดสวยงามและสะท้อนถึงความสง่างามของพระองค์ขอบเหรียญมีลายเส้นละเอียดที่สื่อถึงความประณีตส่วนด้านหลังมีโลโก้ FAO และสัญลักษณ์เกษตรที่ออกแบบอย่างลงตัวสัญลักษณ์เหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงการตกแต่งแต่สื่อถึงความสำคัญของการ พัฒนาการเกษตรและโภชนาการของประเทศไทยในยุคนั้นการออกแบบที่สมบูรณ์แบบและมีรายละเอียดสูงจึงทำให้เหรียญรุ่นนี้ไม่เพียงแต่มีมูลค่าแต่ยังเป็นผลงานศิลปะที่ทรงคุณค่านักสะสมหลายท่านมักถามถึงวิธีการตรวจสอบเหรียญแท้สิ่งแรกที่ต้องพิจารณาคือสภาพของเหรียญเหรียญที่สมบูรณ์แบบจะไม่มีรอยขีดข่วนหรือรอยบุบโลโก้ FAO ต้องอยู่ตรงตำแหน่งและมีรายละเอียดชัดเจนพระบรมราชินีนาถที่ด้านหน้าต้องมีรายละเอียดครบหากเหรียญมีความผิดเพี้ยนเช่นลวดลายเบี้ยวขอบไม่สม่ำเสมอหรือสีโลหะผิดปกติมีความเป็นไปได้สูงว่าเป็นเหรียญปลอม การตรวจสอบความแท้ด้วยมือหรือกล้องขยายจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักสะสมมืออาชีพอีกสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามคือวิธีการเก็บรักษาเหรียญเหรียญที่ถูกเก็บรักษาอย่างเหมาะสมจะคงสภาพเดิมได้นานนักสะสมมืออาชีพมักใช้ซองพลาสติกใสกล่องเหรียญเฉพาะหรือแม้แต่แผ่นฟิล์มสำหรับเหรียญเพื่อป้องกันการเกิดรอยขีดข่วนความหมองและการกัดกร่อนของโลหะการเก็บรักษาที่ถูกวิธียังช่วยเพิ่มมูลค่าเหรียญในระยะยาวเพราะเหรียญที่อยู่ในสภาพ near mint หรือ uncirculated จะเป็นที่ต้องการสูงในตลาดสำหรับผู้ที่สนใจการลงทุนในเหรียญสะสมเหรียญ5 บาทปี 1980 FAO ถือเป็นตัวเลือกที่ดีมากไม่เพียงเพราะความหายากแต่ยังเพราะมูลค่าเหรียญมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปีการลงทุนในเหรียญสะสมไม่ต่างจากการลงทุนในงานศิลปะหรือของสะสมอื่นๆที่มีมูลค่าเพิ่มตามเวลานักสะสมบางคนเก็บเหรียญรุ่นนี้ไว้เป็นเวลา 10-20 ปีก่อนจะนำไปขายต่อในราคาที่สูงขึ้น ซึ่งสามารถให้ผลตอบแทนที่น่าพอใจในส่วนของเรื่องราวและคุณค่าทางจิตใจเหรียญรุ่นนี้ถือว่ามีความหมายพิเศษเหรียญ5 บาทปี 1980 FAO เป็นสัญลักษณ์ของความรักชาติความเคารพต่อพระมหากษัตริย์และความสำเร็จของการพัฒนาประเทศในยุค 80S นักสะสมที่เก็บเหรียญนี้มักจะมองว่ามันไม่ใช่แค่เงินแต่เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความทรงจำและเรื่องราวทางวัฒนธรรมของไทยการสะสมเหรียญจึงมีคุณค่าทั้งทางจิตใจและการศึกษาตลาดเหรียญสะสมในปัจจุบันยังคงมีความเคลื่อนไหวเหรียญ5 บาทปี 1980 FAO ยังคงเป็นที่ต้องการสูงโดยเฉพาะเหรียญที่อยู่ในสภาพ near mint หรือ uncirculated นักสะสมจากทั้งไทยและต่างประเทศให้ความสนใจอย่างมากการประมูลเหรียญรุ่นนี้มักมีราคาที่สูงกว่าปกติหากเหรียญอยู่ในสภาพสมบูรณ์และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสุดท้ายก่อนที่เราจะปิดวิดีโออยากจะเน้น ย้ำเรื่องมูลค่าเหรียญในปัจจุบันเหรียญ5 บาทปี 1980 ครบรอบ 48 ปีประสูติพระบรมราชินีนาถรุ่น FAO มีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 3,000 10,000 บาทขึ้นอยู่กับสภาพและความสมบูรณ์ของเหรียญเหรียญที่สมบูรณ์แบบหรือใกล้เคียง uncirculated สามารถมีราคาสูงกว่านี้ได้อีกนักสะสมหลายท่านยินดีจ่ายเพื่อได้เหรียญที่มีความพิเศษและหายากสำหรับผู้ชมทุกท่านที่สนใจอย่าลืมตรวจสอบเหรียญของคุณว่ามีรุ่นและปีที่ถูกต้องหรือไม่และถ้ามีโอกาสพบเหรียญในสภาพดีถือว่าคุณโชคดีมากเพราะเหรียญเหล่านี้ไม่ค่อยพบในสภาพสมบูรณ์การเก็บ รักษาอย่างเหมาะสมจะช่วยให้คุณสามารถรักษามูลค่าเหรียญได้อย่างยาวนานขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบหากคุณสนใจเหรียญสะสมอื่นๆอย่าลืมกดสมัครรับข้อมูลช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวเหรียญหายากในอนาคตเราจะพาคุณไปสำรวจโลกของเหรียญสะสมที่น่าตื่นเต้นและมีคุณค่าตลอดเวลาการสะสมเหรียญไม่ได้เป็นเพียงงานอดิเรกแต่ยังเป็นการลงทุนในสิ่งที่มีคุณค่าและสามารถส่งต่อให้รุ่นต่อไปได้